เรามาเริ่ม ชายเสื้อ ซึ่งคุณสุจะเริ่มจากหนึ่งให้ เพราะว่ามีเพื่อนถักหลายคนบอกว่า ยังไม่ได้เลยคุณสุ แต่ก็รี หมายความว่า รีวิโอคุณสุ ดูได้ ช้าๆนะคะ เอาเข็ม หนึ่งจุด ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะเข็มเล็กๆนะคะ นำก่อนเนาะคุณสุเหลือไว้แถวหนึ่งเห็นไหมคะ เพื่อจะมาสอนเพื่อนเนาะ ใส่ถุงเท้าก่อนสิลูก เพื่อจะมาสอนเพื่อน นะคะ แล้วเสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้นะคะงานจะได้เนียบ เสียบเข้าไปเห็นไหม แล้วก็ดึงมาเลย เห็นไหมคะ ดึงมา ดึงมาแล้วทำไงคะเพื่อน ดึงมาแล้วผูกเลยค่ะ ผูกผูกแบบให้อยู่นะคะ ผูกสองปมเลย ผูกเงี้ย เห็นไหมคะ นะ ผูกงี้เสร็จปุ๊บ นะคะแล้วก็สุวิ่งให้ดูรอบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะ ไปส่งหลานให้ลูกไปส่งหลาน นะคะสอดเข้ารูเดิมเห็นไหมคะ ให้รูเดิม แล้วก็ดึงกลับมา เดี๋ยวไม่ต้องเห็นหน้าแม่นะเห็นแต่มือ ดึง ดึงกลับมาเห็นไหมคะ ดึงกลับมาแล้วทำไงคะ สอดเข้าที่เราขอดเนี่ย งานมันจะได้เนียบเนี่ย นะคะ แล้วดึงกลับมาเห็นไหมคะ แล้วโซ่ห้าเลยค่ะ สามสี่ห้า แล้วก็ลงเลย ลงเหมือนเราทำริมผ้าเช็ดหน้า เราถักอันนี้คือแถวคูนะคะ นี่ค่ะ ห้านะคะ ริม เราทำเหมือนริมผ้าเช็ดหน้าที่สมัยเราเรียน นะคะครูเขาจะสอนคหกรรมเนาะ ถักเงี้ยไป จน สุดริมนั้นเดี๋ยวคุณสุจะพากลับก่อน แล้วถึงจะตัดต่อวีโออีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันแป๊บเดียวเนาะ นะคะให้มันตึงๆให้มันได้ระนาบนะคะ ระนาบ ให้มันได้ระนาบกับ ตัวผ้าของ ของเรานะคะเห็นไหมก็จะสุดแล้ว สี่ ห้านะคะ ก็ ถักไปเรื่อยๆนะคะ สี่ห้าเนาะ สุหาเพื่อนๆก็น่าจะ รู้กันเนาะ ถักไปอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ นะคะเกาะมา แล้วก็พยายาม ดึงเชือกให้มันตึงๆนะคะ งานเราจะได้เนียบนะคะ ถ้าเราใส่เองก็ไม่เป็นไรแต่หมายว่า ถ้าเราขายเป็น handmade เนี่ย มันจะเป็น ยี่ห้อของเรา ยี่ห้อของเราก็คือ ดีไม่ดีเขาจะรู้เลยว่าอันนี้ของคุณสุอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ ห้านะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวก็สุดจะทำให้สุดเลยแล้วกันแล้วพลิกมาก็คุณสุก็ตัดวีโอเลย พลิกมาเพื่อให้เพื่อนรู้ว่า พลิกกลับเนี่ย เราทำยังไง นะคะ คุณสุจะทำโซ่ทั้งหมด สาม สามครั้งนะคะ วิ่งโซ่ห้าสามรอบแล้วคุณสุถึงจะขึ้นดอก เพราะว่า หลายเขาอย่างนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าเราแทงแล้ว มันแน่นเกินไป นะคะ เราเปลี่ยนรูเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เป็นช่องใหม่ เห็นไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปซ้ำมันก่อนสามสี่ นะคะห้า สอดนี้นะคะสุดท้าย สอดเอียงนี้ค่ะ สอดมาหาช่องว่างนี้ ดึงกลับมานะคะ แล้วก็ปุ๊บ เปลี่ยนเข็ม เอาเข็มที่เราถนัดนะคะ ดึง แล้วกลับนะพลิกนะคะ เห็นไหมคะ พลิก พลิกกลับด้าน นะคะ ขึ้นโซ่สาม เห็นไหมคะ สี่ ห้า ห้าเสร็จวกกลับมานี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ตอนนี้ทำไปเรื่อยนะคะจะเจอกัน ทำกัน จะทำสองรอบสามรอบสี่รอบแล้วแต่เพื่อนโอเคค่ะสวัสดีค่ะแล้วต่อคลิปใหม่นะ